ศรรามโต้กลับกุ้งพลอย ตอบชัดปมกีดกันไม่ให้แม่เจอลูก ศรรามโต้กลับปมกุ้งพลอยอดีตภรรยาโพสต์ให้เห็นใจ พระเอกดังคุณพ่อลูกหนึ่งหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ออกมาตอบชัดๆอีกครั้งเรื่องการเจอลูกสาวของอดีตภรรยา กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หลังฝ่ายหญิงอยากเจอลูกสาวคิดถึงลูกแต่ไม่ได้พบ และอยากให้หนุ่มศรรามพิจารณาเรื่องของวันที่ที่จะได้เจอหน้าลูกข้อหนุ่มศรรามได้เผยถึงเรื่องดังกล่าวว่า เรื่องการกีดกันไม่ให้เจอลูกด้วยสถานการณ์ตอนนี้ยังมีอยู่ ผมเป็นห่วงตรงนี้มากกว่า ทุกวันนี้ทุกคนในบ้านก็ป้องกันตัวเองแบบสุดๆ ส่วนเรื่องที่มีคลิปกุ้งพลอยนั่งอยู่กับเพื่อนผู้ชาย ตนไม่ได้ติดใจหรือหึงหวงอะไร หากอดีตภรรยาจะเปิดใจคบใครก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่เขาไม่ได้อยู่ในครอบครัวผม ไม่ได้อยู่ในการดูแล ผมยังไม่สามารถให้เจอลูกได้ ตามที่หมอสั่งอันนี้ผมต้องขอเลย เพราะตอนนี้มันค่อนข้างน่ากลัว ผมเองห่วงและกังวลอยู่เรื่องเดียวคือความปลอดภัยของน้องวีจิ ผมขอยืนยันอีกครั้งว่าไม่เคยกีดกันอดีตภรรยาไม่ให้มาเจอลูกครับ หลายคนยังติดตามเรื่องราวของครอบครัวหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และติ๊กว่าเมื่อไหร่ติ๊กจะได้กลับไปอยู่กับลูกสาวอีกครั้ง น้องวิจินั่นเอง หลายคนยังเชียร์อยู่ว่าจะเป็นยังไงกันต่อ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกไว้ว่า งานเยอะแบบนี้ต้องแบ่งเวลาดูแลวิจิยังไง ดูแลปกติทั่วไป ถ้ามีเวลาตื่นเช้าก็จะพาไปใส่บาตร แล้วถ้าไปทานอาหารเช้าวันไหนเลิกงานเร็วหรือมีวันหยุด 2-3 วันก็จะพาไปเที่ยวทะเล หรือพาไปดูสิ่งแวดล้อมตามพัฒนาการที่เขาควรจะเป็น ตอนออกมาทำงานคุณย่าจะเป็นคนดูแล มีพี่เลี้ยงดูแลอยู่ครับ พี่เลี้ยงจากเนอร์เซอรี่และพี่เลี้ยงที่ดูแลคุณแม่ย่า ห่วงหรือกังวลอะไรไหมในช่วงที่ออกมาทำงาน ไม่ห่วงครับ ปกติ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหนักไหม ไม่หนักนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราทำแล้วมันมีผลดีต่อลูก ผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็เป็น จะให้เหนื่อยแค่ไหน หนักแค่ไหน สิ่งต่างๆที่ทำให้ลูกเราเต็มใจทำให้อยู่แล้ว เหมือนสิ่งที่เราเต็มใจตอบแทนบุพการีของเราคือคุณพ่อและคุณแม่ พอเรามีลูกเราก็เข้าใจในความเป็นพ่อแม่ที่เคยรักเรา เราก็รักเขาและดูแลเขาให้ดีที่สุด พาไปกองบ่อยไหม ก็บ่อยนะครับ ถ้าวันไหนมี location ที่สามารถให้เขาไปวิ่งเล่นได้ เป็นบ้านมีสนามหญ้า หรือผมมีแค่ฉากสองฉาก ก็จะชวนไปป้าไปดูถ่ายหนังแล้วไปเราหาอะไรกินกัน หรือว่าไปเที่ยวเล่นกันบ้าง น้องมาทำงานกับคุณพ่อเป็นยังไง ไม่มีอะไรครับ เป็นเรื่องปกติ วีจิก็ค่อยๆ ปรับตัว ผมก็ค่อยๆ ปรับตัวด้วย เพราะว่าวันนี้ต้องเริ่มตอบ message ที่ติดต่อวีจิมาบ้าง